วัสดีค่ะ
ว่าหนึ่งทรงเซงเลย
วันเกิดคุณโบใหญ่มาก
<laughs> ไฮโซโบใหญ่ค่ะ
อิงอันนี้เดี๋ยวพี่ถาม gossip ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว part งานเดี๋ยวรวมกับ โฟร์อีฟ นะ
ได้
โอเค
น่ากลัวไหมเนี่ย
ไม่
ดูนะดูมองนะ อ่ะแม่ไปเลยวันเกิด
เริ่มค่ะ
ไปแม่ไป
โอเคอ่ะคุณอิง
แม่ไปเลยวันเกิด
จ้ะ
โบใหญ่มากครับคุณวันเกิดที่ผ่านมา
ครบรอบสามสิบใช่ไหม
สามสิบขวบ
เออ
ใช่ ไฮโซโบใหญ่
เออเลขสามปีแรกเป็นยังไงบ้างครับคุณ
หุยจริงๆจะบอกว่า ไม่รู้สึกต่างขนาดนั้นนะคะจริงๆรู้สึกว่าแบบ
เออ
เฮ้ย เรายังแบบเหมือนเดิมเลยทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยแบบ เอาจริงๆก็ตกใจนิดนึงเหมือนกัน แต่ว่าความจริงก็คือความจริงอะไรอย่างเงี้ย เออสามสิบก็สามสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเป็นวัยที่คิดว่าคงต้องแบบเติบโตในหลาย ๆ เรื่องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เตรียมพร้อมค่ะ
เขาบอกว่าวัยเลขสามเป็นวัยที่แซ่บที่สุดเรื่องจริงไหมครับคุณ
สามสิบยังแจ๋วเนาะ เออ
อ่ะวันนั้นนะที่เราไปงาน Netflix กับวีแล้วก็ก้อยอะไรอย่างเงี้ยเราเดินกันสามคนใช่ไหมคะวันนั้นเนี่ยอิงกับวีก้อยก็มองหน้ากันแล้วแบบพวกเราเนี่ยมันเป็นแก๊งสามสิบนี่หว่าอะไรอย่างงี้เพราะ
เออ
เออ
ว่าพี่ๆคนอื่นเขาก็จะเดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบน้องๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยก็ไม่แย่นะแบบเราเราวัยนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเราก็สวยในแบบแบบที่รู้แล้วว่าแบบเฮ้ยเราเราเหมาะกับอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่าแบบว่าเออเราประมาณไหนถึงจะแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอออย่างปีนี้เราฉลองสามสิบยิ่งใหญ่ไหมพี่อิง
ก็ก็มีทำโครงการเอ่อเหมือนเป็น ซี เอส อาร์ ค่ะก็เหมือนขายเสื้อแล้วก็เอาเอาเงินเนี่ยไปเอ่อบริจาคเป็นเครื่องดนตรีให้กับเด็กๆค่ะใช่ค่ะ
อ่า อืม
ก็มีทำร่วมกับแฟนคลับค่ะ เพราะว่าทุกๆปีเนี่ยแฟนคลับเขาจะเหมือนทำโปรเจกต์ให้เราตามตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยแบบขึ้นป้ายขึ้นตุ๊กๆขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าอยากให้เขาเอาเงินมาทำประโยชน์กับเรามากกว่า
เออ
แบบว่าเออไปช่วยน้องๆกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ให้น้องๆได้แบบทำตามความฝันมากขึ้น ก็เลยทำโครงการกับแฟนคลับค่ะ
อืมอันนี้เป็นโครงการที่ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตตอนตอนแบบตอนวันสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบสามวันเกิดอิงเลยใช่
เอออ่ะก่อนจะไปคอนเสิร์ตคุณปีนี้มีอะไรของขวัญพิเศษอะไรให้ตัวเองบ้างครับ
อิงเหรอคะ
ใช่
ปีนี้เหรอ รู้สึกว่าแบบเป็นปีที่อาจจะต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คิดว่าของขวัญพิเศษไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยในปีในปีนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของแบบเป้าหมายชีวิต แล้วก็เรื่องของสุขภาพมากขึ้นมากกว่า
อืมอืม
ทำไมครับ เรารู้สึกว่ามันเราป่วย
ร่างกายมันไม่เออ
อ่อนแอขึ้นหรือเปล่าไง
คือปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าถ้าจะออกกำลังกายก็ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะแบบทำอะไรก็อ่ะขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยเออเหนื่อยแล้วไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วเราต้องลุกขึ้นมาแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าก็รู้สึกว่าวัยเหมือนเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องเหมือน maintain ความแบบว่า เออความสดใสความแบบ firm ของเราให้ไว้อะไรเงี้ยเราจะได้ทำงานแบบสนุกสนานค่ะ
อืม
แผนการทำงานปีนี้วางไว้ยังไงบ้างคะ
แผนการทำงานปีนี้เหรอคะจริงๆตั้งใจจะทำอัลบั้มในปีนี้ค่ะก็ก็ตอนนี้เตรียมตัวแบบทำอัลบั้มเยอะมากๆก็เหมือนแบบเริ่มเริ่มทำแล้วค่ะแล้วก็จะมีเพลงใหม่เร็วๆนี้ค่ะก็รอติดตามได้ค่ะ
จะมีเพลงเต้นไหมคะ
ว้าย
เหมือนเมื่อกี้ได้แบบรื้อฟื้นความเป็น girl group เป็นยังไงบ้างพี่
จะบอกว่าแบบตั้งแต่มาทำงานกับ 4EVE อะเรารู้สึกแบบย้อนวัยไปในวัยเกิร์ลกรุ๊ปมากๆอิงเคยอยู่กับมิกาเซ่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนได้ซ้อมเต้นกับเพื่อนๆสาวๆอะไรเงี้ยอุ้ยกล้าพูดว่าเพื่อน <laughs> เด็กๆอ่ะน่ารักมากแล้วก็แบบน้องๆคือแบบว่าช่วยแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแบบว่าเออแบบพี่อิง pattern นี้บางทีแบบว่าเราจำไม่ได้น้องก็แบบน้องก็ช่วยอย่างเมื่อกี้ที่ที่โชว์อ่ะคือกว่าอิงจะตั้งสติได้อ่ะคือผ่านไปครึ่งเพลงแล้วอ่ะ
อืม
เกือบหลับแต่กลับมาได้
<laughs> กำลังกลับมาได้
เกือบหลับแล้วรู้สึกแบบถ้าไปดูคลิปแล้วน่าจะน่าเกรงมากเพราะว่าเกรงมากเหมือนแบบเฮ้ยเราทำถูกไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะหลังๆเริ่มแบบอ่ะยิ้มแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออเริ่มชินยังคะพอร่วมงานกับน้อง 4EVE บ่อยๆ
เริ่มชินนะคือจริงๆอ่ะเป็นงานแรกๆที่ร่วมงานกันคือก่อนหน้านี้ไปจอยกับคอนเสิร์ตน้องมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องๆน่ารักมากเหมือนแบบเป็น energy แบบ ที่แบบมารวมกันเจ็ดคนแล้วเขาเจียวจ้าวเขาคุยกันตลอดเวลาเขาแบบมีความสุขอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบว่าเออได้ได้ร่วมทำงานกับแบบสาวๆเยอะๆเลยคือก็เคยทำงานกับ โฟร์ Queen ใช่ไหมอุ้ย โฟร์ Queen 4EVE ก็คือ โฟร์ Queen จะเป็นวัยใกล้ๆกันแต่เนี้ยคือเหมือนเป็นวัยเด็กๆแล้วก็เหมือนจะต้องแบบว่าอ๋อเด็กๆเขาคุยอะไรกันแล้วก็แบบอ๋ออัปเดตอะไรอย่างเงี้ย
ไปจอยแบบคอนเสิร์ต 4EVE ครั้งนี้มันเห็นความยิ่งใหญ่แล้วเป็นไงบ้างในฐานะรุ่นพี่แบบเราพี่อิง
คือยิ่งใหญ่มากคือตอนที่เห็นคอนเสิร์ตน้องๆอ่ะก็รู้สึกว่าแบบหูแบบดีใจกับน้องมากนะเพราะรู้สึกว่าแบบเราเองอ่ะเห็นน้องมาตั้งแต่วันที่น้องเขาเริ่มเดบิวต์ใช่ไหมคะแล้วก็เราเองก็อ่ะเคยจัดคอนเสิร์ตที่ Impact แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นวันที่เป็นวันของเขาอ่ะคือเราเองอ่ะก็แบบดีใจกับน้องทุกคนให้กำลังใจเขาตลอดแบบว่ารู้ว่ามันเครียดรู้ว่ามันเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่แบบน้องๆอ่ะสู้ตายมากแบบ run through กันถึงตีสี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่าแบบน้องแบบใจมากๆเราก็แบบให้กำลังใจเราก็ทำใน part ของเราให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เชื่อว่าแบบหลายๆคนน่าจะสนุกในวันนั้น
หลังเวทีส่งกำลังใจให้น้องไงบ้างคะอิงค่ะ
ก็แบบคุยหลังเวทีเขาส่งกันแบบเองเจียวจ้าวมาก
เออเขาไม่ออมอยู่แล้วเนาะ
เขาไม่อ่อมเลยเราเรารู้สึกว่านี่แหละ energy ของเด็กยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยแบบน้องแบบส่งกำลังใจกันเองหรือว่าส่งให้เราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบดีค่ะ
Energy เขาเยอะกว่าเรา
มองกระแสความปังของ girl group ในยุคนี้ยังไงบ้างคะจากเมื่อก่อน
โอ้ อิงว่ามันแบบ เออเกิร์ลกรุ๊ปในยุคนี้มันเปิดรับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดรับความแตกต่างเปิดรับอะไรใหม่ๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยคือในในยุคเราอะถามว่านะตอนนั้นเราก็เด็กมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรื่องของเอ่ออะไรหลายอย่างมันอาจจะแบบว่าเอ่อ ไม่แน่ใจอะคือมันอาจจะเรื่องของเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจมันอาจจะไม่ใช่เพลงแบบนี้เท่านั้นถึงจะต้องดังอะไรเงี้ยมันมีหลายๆแบบที่สังคมหรือว่าผู้ฟังอ่ะเปิดรับมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบสนุกสนานกับการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกพอเห็นน้องๆอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาทำอะไรแปลกใหม่ตลอดเวลาทำให้เกิดคนฟังอ่ะเขารู้สึกแบบว่าตื่นเต้นตลอดทุกๆซิงเกิลที่เขาทำเลยอ่ะ
อ่ะคุณคอนเสิร์ตค่ะที่บอกว่าคุณจะมีกลางปีใช่ไหมคะช่วงไหน
อิงใช่ไหมคะจะมีคอนเสิร์ตช่วงช่วงกลางปีค่ะปีนี้เนี่ยแบบตั้งใจทำคอนเสิร์ตที่แบบว่า เคยเคยไปคอนเสิร์ตแบบใหญ่ๆมาแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำคอนเสิร์ตที่ connect กับคนมากๆแล้วก็
อ่า
อาจจะแบบมีหลายๆรอบก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รวมแบบว่าเพลงของเราหรืออะไรเงี้ยสื่อสารกับคนให้มันแบบว่า ง่ายๆสบายๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจะเห็นอิ้งค์ วรันธรเวอร์ชันใหม่ในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ไหมครับ
คอนเสิร์ตในครั้งนี้เหรออิงคิดว่าน่าจะเห็นนะก็น่าจะเป็นอะไรที่คือเราอาจจะแบบอ่ะเคยจัด Impact มาแล้วมีขึ้นกระเช้าลอยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอิงรู้สึกว่าอันนั้นอ่ะคือเราทำภาพใหญ่ไปแล้วเราอยากทำภาพที่แบบว่าเพียวๆนั่งคุยกันหรือแบบอะไรที่แบบว่าสื่อสารมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะได้เห็นอิงในมุมที่แบบเติบโตขึ้นอะไรเงี้ย
เออ อ่ากี่ชั่วโมงครับคุณ
สิบต่อ
อ๋อเลย เลย
คนดูก็คือหยิบหมอนมาได้เลยค่ะเราจะหลับไปด้วยกัน
เออ อ่าเดี๋ยวติดตามข่าวสารเนาะ
<laughs> ใช่ติดตามข่าวสารได้นะคะตอนนี้ก็กำลังประชุมกันอยู่ค่ะ
อ่ะคุณอีกวันหนึ่งที่คนหลายคนแบบว่าจับตามองคุณอิง
จ้า
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณเป็น
วาเลนไทน์
ค่ะ
ยังไงบ้างครับคุณ
ก็ เรียบง่ายนะไม่มีอะไรค่ะก็รู้สึกว่าแบบวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเราก็เราก็ทำงานแหละแล้วก็จริงๆก็หลายๆคนอ่ะทักมาแบบว่าไม่ลงรูปคู่หรอหรืออะไรอย่างงี้เราก็เหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่าเออก็มันมันก็คือวันวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมากมายค่ะก็เหมือนเหมือนทุกๆวัน
วีเดย์ปีนี้มันยังไงอ่ะมันแบบกดดันไหมเพราะว่าทุกคนคาดหวังกับคุณมาก
กดดันไหมหรอ คือก็ก็มีทั้งคาดหวังแล้วก็ไม่อยากเห็น
เออ
<laughs> มีคนที่แบบ ดี เอ็ม มาแบบไม่ต้องลงนะไม่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็เขาเรียกว่าอะไรมัน มันก็เป็นวันวันนึงอ่ะแล้วก็เราเองเห็นแบบว่าหลายๆคนลงรูปอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ้ยตื่นเต้นเขินกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าในมุมของเราเรารู้สึกว่าแบบว่าเราอยากเราอยากแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำให้มันเรียบง่ายอ่ะก็คือแบบไม่ได้ลงอาจจะไม่ได้ลงอะไรให้ใครเห็น
แต่มีของขวัญให้กันปกติเนาะ
เออก็ก็ไปกินข้าวธรรมดาค่ะไม่ได้แบบมีอะไรที่พิเศษอะไรมากมาย
happy
happy ค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> เอาอยากถามแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้เลยเรียบร้อยค่ะ insert อีกแป๊บนึง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ถ่าย อ่ะอีกกล้องนี้นะหนึ่งสองสามขอบคุณ
ค่ะ
กล้องนี้ด้วยน
ครับ
ยินดีค่ะ
ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่อิงกล้องนี้จ้า